เอาละครับท่านข้าวชาวใต้ข้าวเล็กไปเลยที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเดินหน้าขับเคลื่อนโครงการ10คลองสวยน้ำใสคนไทยมีสุขนะครับเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ครับ โดยนายไกรรัตน์ชัยรัตน์นะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการ10คลองสวยน้ำใสคนไทยมีสุขเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับมีส่วนราชการผู้แทนองค์กรภาคีเครือข่ายเข้ารวมกันนะครับโดยโครงการนี้เนี่ยโครงการคลองสวยน้ำใสคนไทยมีสุขกับน้องยอม
เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ค่ะ เป็นความร่วมมือระหว่างกระทรวงมหาดไทยและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อขับเคลื่อนพัฒนาฟื้นฟูแก้ไขปัญหาแหล่งน้ำและการจัดทำพังแม่บอสการดำเนินงานตามโครงการ ซึ่งก็ได้กำหนดให้มีการดำเนินงานพัฒนาฟื้นฟูและก็แก้ไขปัญหาแหล่งน้ำอย่างเป็นระบบ เพื่อเป็นการสืบสานรักษาต่อยอดตามแนวพระราชดำริในการฟื้นฟูและก็พัฒนาลำน้ำคูคลองในพื้นที่ให้พี่น้องประชาชนสามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้โดยน้อมนำการดำเนินงานตามโครงการจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริมาเป็นแนวทางในการดำเนินงานค่ะ
ครับในช่วงจังหวัดนครศรีธรรมราชได้คัดเลือกคลองนครน้อยหรือว่าคลองหน้าเมืองนะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นพื้นที่ดำเนินการและก็มอบหมายให้สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับสำนักงานส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นนครศรีธรรมราชที่ทำการปกครองจังหวัดนะครับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการตามแนวทางที่กระทรวงมหาดไทยกำหนดเพื่อรวมกันพัฒนานะครับตามผังภูมิสังคมและก็บริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืนโดยบรรจุแผนโครงการพัฒนาฟื้นฟูแหล่งน้ำนะครับและการแก้ไขปัญหาแหล่งน้ำของจังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเองครับ
อืม